วันนี้ก็จะมาลองเล่นเกม Field of Mistria ดูนะครับ ซึ่งเป็นเกมแนวปลูกผักคล้ายๆกับstardew Valley แล้วก็ Harvest Moon เนาะเกมนี้เนี่ยมาเห็นว่าภาพเนี่ยมันดูออกแนวแบบเหมือนการ์ตูนเรื่องนึงเนาะภาพมันก็แบบดูง่ายอะดูน่ารักดีอะคือบางทีเราเล่น MOBA หรือว่า FPS อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนี่ยมันจะชิลๆบ้างอะไรเงี้ยทำฟาร์มปลูกผัก slow life อะไรเงี้ยก็ลองเปลี่ยนมาเล่นเกมนี้ดูบ้างนะครับเผื่อมันจะช่วยให้อาการปวดหัวกับเกมเหล่านั้นเนี่ยหายไปบ้างเอาจริงๆเนี่ยผมได้ลองสร้าง world ไปแล้วนะแต่ยังไม่ได้เข้าไปเล่น มันก็เลยจะมีขึ้น continue ไว้นะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมจะมาเล่น new game ไปพร้อมกับทุกคนเลยนะครับ จะเป็นยังไงก็ต้องมารอดูพร้อมกันเนาะ Let's go ครับ ภาพสวยจริงด้วย กำลังทำงานอยู่เหรอ sis sis ก็เรียกเหมือนกับอารมณ์เหมือนก็เหมือนกับน้องสาวพี่สาวอะโอ้เออร์แลนด์เออร์แลนด์ป่าวะ เออฉันไม่รู้เลยว่านี่มันดึกมากแค่ไหนแล้ว ฉันคิดว่าเธอน่าจะต้องการกาแฟอุ่นๆสักแก้วหนึ่งนะ thank you แล้วแผนการฟื้นฟูของเมืองนี้เป็นยังไงบ้าง มันก็ใกล้จะเสร็จแล้วฉันคิดว่า list มันเอาไว้ต่างๆแล้วว่า เราจำเป็นที่จะต้องซ่อมอะไรบ้าง และฉันก็ได้ทำ plan ที่จะ restock สินค้าภายในสิ้น summer นี้ อย่างหนึ่งที่เราขาดไปเลยตอนนี้ก็คือความช่วยเหลือที่จะทำให้มันผ่านไปได้ เนื่องจากท่านพ่อกับท่านแม่เนี่ยถูกเรียกตัวไปที่ยังเมืองหลวง ส่วนผู้คนเนี่ยก็ได้ออกพื้นที่หลังจากมีแผ่นดินไหวขึ้นมา มันก็เลยมีประชากรน้อยลงที่พอจะช่วยเหลือเราได้ ถ้าหากว่าเราสามารถดึงดูดผู้คนเข้ามาอยู่ที่นี่ได้ แล้วก็ Mistria เนี่ยเป็นสถานที่สวยงามมาก เป็นเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และประวัติศาสตร์อันน่าหลงใหล แล้วก็ farmland นั่นแหละนึกออกแล้ว ฟาร์มเก่าที่อยู่ทางใต้ของที่เมือง ทำไมเราไม่ส่งใบประกาศไปที่ Adventure Guild ที่เมืองหลวงล่ะ ฉันมั่นใจว่าจะต้องมีสักคนหนึ่งที่มาทำให้เมืองนี้เปลี่ยนไปอย่างแน่นอน นั่นมันก็เป็นไอเดียที่ไม่แย่เลยนะ ฉันจะเริ่มทำมันเดี๋ยวนี้แหละ ขอบคุณนะเออร์แลนด์ ฉันสงสัยจังเลยว่าใครจะเป็นคนมาตอบรับ ตอนนี้ อ๋อ โอเค มาหน้าสร้างอวตารแล้วใช่ไหมก็ เอาแบบไหนดี เกมนี้ดูทรงไม่น่าจะมีเพศให้เลือกนะครับ ก็ ถ้าอยากเปลี่ยนเพศตอนไหนก็น่าจะเปลี่ยนชิวๆเลย เอาทรงอะไรดี อันนี้เหมือนคุณยายเลยอะ ทรงนี้แหละ เอ้า ยังไม่ได้ ชิบหายละเผลอไปกดสามเหลี่ยมเมื่อกี้ โอ้ ว่าไง โหภาพคือแบบ ไม่ลุงลังเลยอ่ะ บาเลยน่าจะเป็นพ่อค้าปะ ดูจากทรงฉันไม่คิดเลยว่าจะมาเจอใครแถวนี้เนื่องจากที่แผ่นดินไหวเนี่ยมันทำให้สะพานนี้มันเป็นอย่างเงี้ย ฉันชื่อบาเลอร์นะเป็นพ่อค้าแล้วก็นักเดินทาง ยินดีที่ได้รู้จัก ให้ฉันเดานะว่านายมาที่นี่เพราะคำขอร้องของเจ้าหญิงอเดลีนอ๋อคือเมื่อกี้เป็นเจ้าหญิงเหรอเธอกล่าวไว้ว่ามีคนตอบรับเธอบอกว่าเธอต้องการ นักผจญภัยที่น่าเชื่อถือเกมนี้มันกระโดดได้ด้วยวะ ไม่แน่ใจว่าเกมอื่นมันกระโดดได้ไหมอะแต่ อาริ ใครวะ อารินี่ใครวะ เราเหรอไม่ได้ตั้งชื่อลืมตายังหลับอยู่เลยดูดินายอยู่กับถูกคนแล้วล่ะอาริฉันก็ขอตัวไปที่โรงเตี๊ยมก่อนแล้วกันนะไม่ต้องการจะหาอะไรรองท้องละแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะนายคิดว่ายังไงล่ะมันบ้านมันสวยใช่ไหม ตอนนี้เธออยู่นอกเมืองตอนนี้นายอยู่นอกเมืองนะเป็นพื้นที่ที่ดีสำหรับ การทำฟาร์มเลยแหละดูบ้านหลังนี้สิด้วยกำแพงสละสลวยที่มาพร้อมกับประวัติศาสตร์อันยาวนานเข้าไปข้างในกันเถอะ ชื่ออะไรนะอเดลีน แป๊บนึงนะมันเหมือนกับว่า เรายังไม่พร้อมสำหรับให้นายมาอยู่นะแต่ไม่ต้องห่วง ฉันคิดว่าเธอต้องการแค่เวลาเดียวเดียว เราควรจะเข้าไปช่วยไหมหรือว่า ฉันชินกับมันแล้วไม่เราก็ต้องตอบว่าไปช่วยสิ ไม่จำเป็นอ้าวคือได้ยินหมดเลยขำเจือน ทำอะไรพังหรือเปล่าวะเนี่ย นายคงจะเป็นอาลีสินะฉันชื่อเดลีนขอบคุณมากที่ตอบรับ request ของฉัน ฉันกับพี่ชายเนี่ยตื่นเต้นมากเลยที่จะได้มีนักผจญภัยตัวจริงเสียงจริงเนี่ยมาช่วยเหลือเมืองนี้ ฉันหวังว่าเธอจะชอบฟาร์มใหม่ที่นี่ มันมี potential มากเลยนะเธอว่าอย่างนั้นไหมล่ะ เราเข้าไปในบ้านกันดีไหม ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านใหม่ของนายนะ นายอยากจะให้ทัวร์หรือเปล่า ไม่เป็นไร แน่นอนอยู่แล้วสิ ฉันคิดว่านายน่าจะหิวนะ ตั้งแต่นายมาที่นี่ ฉันก็เลยหยุดแวะที่โรงเตี๊ยมแล้วก็เอาซุปผักมาฝาก ฉันคิดว่านายน่าจะเหนื่อยมากแล้วนะวันนี้ เพราะฉะนั้นเราจะไม่กวนนายแล้วล่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Mistria อาริพวกเรายินดีที่เธอมาอยู่นี่นะ เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่อง plan ของเราในการฟื้นฟูเมืองแห่งนี้ ถ้าเป็นเกมไหนกันมันก็โอ้ยนี่ไงกระโดดได้จริงด้วย มันกระโดดอะไรไกลขนาดนั้นวะไม่ต้องทำอะไรละขอกระโดดเล่นก่อน มันเป็นอวตารได้ไหมอะนี่คือมีของมาให้เลยเหรอ มี skill tree ด้วย อันแรกน่าจะเป็น farming อันที่สองน่าจะตกปลา อันที่สามน่าจะเกี่ยวกับพวกปศุสัตว์ไหม อันที่สี่ก็ช่างมันก่อนแล้วกันเอาเป็นว่ามันทำ cosmetic ออกมาได้น่ารักมากเลยนะเกมนี้ เปลี่ยนชื่อไหมให้มันสุ่มได้ไหมอาลีมันชื่อดูผู้หญิงไปไหมอากงไปโอ้คนนี้เลยใช่เลย เหมือนไหม ทุกคนว่าเหมือนไหม ผมว่าเหมือนนะเธอคืออากงใช่ไหมฉันชื่อเซรีนะยินดีได้รู้จัก ฉันอยู่ที่กระท่อมข้างบนนี้เองอะฉันตื่นเต้นมากเลยที่จะได้มีเพื่อนบ้านแล้ว ความจริงก็คือฉันเอาของมาฝากด้วยแหละ มันเป็นของเล็กๆน้อยๆน่ะสำหรับการต้อนรับเพื่อนใหม่ แต่ถ้าเกิดนายต้องการจะขยายฟาร์มของนาย นายจะต้องใช้จอบ แต่ว่ามันมีขายอยู่ที่ร้านของพ่อแม่ฉันเอง ฉันหวังว่านายตั้งใจที่จะปลูกดอกไม้เยอะๆเลยนะคำตอบมันก็น่าจะล็อกไว้อยู่แล้วใช่ไหม อีโมจิน่ารักจัง โอเคครับ มันเคลียร์ไงอ่ะ อ๋อ อันนี้มันขั้วนี่ใช่ไหมอ๋อ โอเค เข้าใจละ อันนี้ก็น่าจะเป็นที่ใส่พวกของใช่ไหม เกมมันเล่นง่ายอยู่นะ มันบังคับง่ายมันบังคับง่ายมากเลยอะต้องไปที่ไหนนะ ข้างบนใช่ไหม นี่คืออะไร ทำอะไรอะอุ้ยมันดำลงไปได้เหรอทำไมได้กล่องเลยอ่ะ เอานี่บ้านของคนเมื่อกี้ปะเซรีนที่ฟาร์มเป็นไงบ้างอากง เรียบร้อยดีหรือยัง อย่าลืมว่าฉันอยู่แค่ตรงนี้เอง ถ้าเกิดนายต้องการจะให้ช่วยเหลืออะไรแล้วก็มาหาได้ น่ารักจัง หมายถึงภาพนะครับ อันนี้อะไร เป็นเหมือน store เล็กๆปะ wagon เป็นกว่าเกวียน อ๋อของบาเลอร์แล้วบาเลอร์ไปไหนอ่ะ ทำไมเข้า cutscene สวัสดีอากง ช่างเป็นเวลาที่ประจวบเหมาะจริงๆ ฉันคิดไปแล้วว่านายจะต้องอยากที่จะช่วยเหลือเมืองนี้แล้วก็ผู้คนเมืองนี้ดังนั้นฉันก็เลยจะมาบอกนายว่าที่นี่เนี่ยมันมีพวกกระดานคำร้องขออยู่ ทำไมนายไม่ไปที่บอร์ดนั่นแล้วก็ ลองรับ quest แรกดูล่ะ มีอยู่ quest เดียวก็ quest detail นะครับ แนะนำตัวเองกับ เพื่อนๆในเมือง แล้วก็ หลังจากนั้นก็คุยกับอเดลีน แผนที่สามารถช่วยให้คุณรู้ว่าคนอื่นอยู่ที่ไหนได้บ้าง อันนี้คือสะดวกมากเลยนะ แสดงว่าตอนนี้เราคุยไป 5 คนแล้วป่ะ ทั้งหมดมีน่าจะมี 22 คน ของรางวัลเป็นเมล็ดมันฝรั่งกับเทสเร น่าจะเป็นชื่อสกุลเงินของเมืองมิสเรียนะครับ ได้ 100 เทสเรมันเยอะป่ะวะ แต่รับไปก่อน เยี่ยมเลยนั่นมันง่ายมากเลยใช่ไหมฉันมั่นใจว่าตอนนี้นายก็อยากที่จะเจอคนอื่นเหมือนกับที่เขาอยากเจอนายเหมือนกัน หลังจากที่นายทำความรู้จักกับเขาไปแล้วเนี่ย สมุดบันทึกของนายเนี่ยสามารถดูได้ว่า ความสัมพันธ์ของนายกับพวกเขาไปถึงไหนแล้ว และสามารถจดว่าพวกเขาเนี่ยชอบของขวัญอะไรบ้าง เฮ้ยอันนี้นี่สะดวกนะ แล้วเธอชอบอะไรอเดเลน ฉันสามารถทำอะไรให้เธอมาชอบฉันได้บ้างอเดเลน เอาเลยเหรอ เอาเลยปะล่ะ ก็คือมันชอบทูลิปนะครับ ดอกทูลิปนายสามารถคิดได้ว่านี่เป็นก้าวแรกในการฟื้นฟูเมืองแห่งนี้ก็ได้นะ มันน่าตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ มาคุยกับฉันหลังจากที่นายทำความรู้จักกับทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้ว จัดไปครับบอส เรามีอยู่100 อันนี้ ร้าน ซื้อมาปลูกดีไหมอ่ะ ใช้เวลา4วัน อันข้างล่างน่าจะเป็นกำไรใช่ไหม 40 Potato Seed 75 ถ้านี้ได้กำไร 15 ใช่ไหม นี้ได้กำไรเท่าไหร่ 35 ใช้เวลาต่างกัน2วัน อันนี้จะคุ้มกว่าปะ โอเค เกียรแปลละ ขอบคุณมาก บาร์เลอร์ เราควรกลับไปปลูกก่อนดีไหม แล้วค่อยสำรวจหรือว่าไง เอ้ย แต่ก่อนหน้านี้เราลงไปในน้ำได้ใช่ไหม ถ้าเราจับปลาตรงนี้ได้ปะ อ๋อ โอเค รู้เรื่อง เดี๋ยวละ อะไรเอ่ยหอย ว่าไง ฉันชื่อเทเรเตียนะ เธอเป็นใครกันล่ะอเดลีนได้พูดถึงแผน ฉันเพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่ามีคนสนใจในคำร้องของเธอด้วย ฉันมีร้านค้าอยู่ที่ชายหาด ฉันขายพวกอุปกรณ์ตกปลาแล้วก็ปลาบางชนิดนะนายจะแวะมาเมื่อไหร่ก็ได้นะ อันนี้มันที่เรามาปะครับ ตอนแรก ใช่ ไปได้ไหม อันนี้เหมือนจะไปได้แต่ว่า น่าจะต้องหาอะไรมาทำลายหรือเปล่า อันนี้คืออะไร ถ้าเกิดอยากอัปเกรดบ้านเนี่ย น่าจะมาที่นี่นะ เอาลืมเก็บไม่ได้ โอ้โห งั้นวันนี้กลับก่อนแล้วกัน ตอนนี้ต้องการตังค์อย่างเดียวครับ นอนไหมอะ ไม่น่ามีอะไรทำแล้วอะ ใครมากองแกงอะไรแถวนี้ อ้าวทำลายฟาร์มอรุณสวัสดิ์อากง วันก่อนที่ฉันมาที่นี่ ฉันคิดว่ามันมีอะไรน่าสงสัยอยู่ตรงเกี่ยวกับต้นไม้ต้นนี้นะ น่าจะบังอะไรสักอย่างอยู่แย่หน่อยนะที่หัวมันหลุดออกมา แต่ฉันคิดว่าถ้าได้ความช่วยเหลือจากนายแล้วก็ฉันคิดว่ามันจะกลับมาดูใหม่อีกแน่นอน มาถึงก็โดนใช้งานอีกอ๋อนี่มันเป็นเช้าที่ productive สุดเลย ขอบคุณนะที่นายมาช่วย แล้วก็นายสามารถเก็บขวานนั้นไปได้เลย แล้วถ้าเกิดนายเจอพวกสมบัติอะไรเงี้ย ก็อย่าลืมมาบอกฉันด้วย อีโมจินี้แล้ว มีอีโมจิเดียว เอาเป็นว่าเราจบ part แรกไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ